อินทผาลัมของเราเข้าสีแล้ววันนี้ผมจะมาเช็ครสชาติความหวาน แต่มีพวงหนึ่งที่แตกเยอะกว่าเพื่อนคุณผู้ชมพวงนี้ นี่พวงที่ห่างๆฝนตก
สาเหตุที่แตกเพราะอะไรครับ ฝนตก
น้ำเยอะ
น้ำเยอะกินน้ำเยอะลูกเลยแตกนะครับ
<laughs> ใช่ เออ
อันนนลองชิม
ลองชิมต้องชิมพวงนี้ แต่พวงเนี้ยสีแบบเข้มกว่าพวงอื่นเลยนะ
เพราะว่าสุกก่อนเขา
ใช่
พวงอื่นนี่กำลังจะเข้าสีนะคุณผู้ชม แต่พวงเนี้ยสุกสุกนานแล้วที่แตกๆอ่ะหวานเปล่า
อืม ผมว่าแบบนี้ดีกินละ เนี่ย เม็ดเขาก็เริ่มแก่แล้วนะ
อืม
แต่ถ้าอยากให้หวานเจี๊ยบอะรออีกหน่อยนึง
อีก
ฝนมันตกด้วยแหละ
สิ้นเดือน
ใช่
รอสิ้นเดือนเดี๋ยวคุณผู้ชมที่ จองไว้นะครับรอรับได้เลยสิ้นเดือนหรือต้นต้นเดือนนะครับผมช่วงนี้มันก็จะช้าไปหน่อยเพราะว่าพายุมันเข้าท้องฟ้ามันปิดนะครับผมพืชก็เลยสังเคราะห์แสงหรืออะไรไม่ได้นะครับมันก็เลยช้าหน่อย
พวกนี้เราไว้กินเองนะเมื่อกี้มันแตกเยอะมากเลย
อันนี้ไว้กินเองครับผมที่แตก
ไหนดูพวงนี้
ไว้กินเอง
โอ้พวงนี้ก็สวยนี่สองพวงเนี้ย
อันนี้ลูกค้าจองแล้ว
นะ
เขียวๆชิมไหมลองเขียวๆมันฝาดอ่ะ
เหลือง อืมอันนี้ ยังไม่ค่อยหวานไม่หวานสู้อันนี้ผมว่า
มันออกจันช้ากว่าผสมเกสรช้ากว่า
ไอ้พวกนี้เร็วสุดไหนดูพวงนี้โอ้พวงนี้สวยที่สุดเลยเพราะว่าใหญ่มาก ลองชิมลูกแตก
นี่คุณผู้ชมพายุมานะครับวันนี้
อืม
เป็นยังไง
อันนี้หวานหวานกว่าหวานกว่าพวกนี้
อันนี้สุกกว่าเนาะ
ใช่
จันนี้สุกกว่า เป็นไง จานนี้ก็หวานนะเมื่อวานพี่ชิมจานนี้
จันนี้ก็สีเข้ม
ใช่ครับ
ผมผมจะชิมจนอิ่มมาวันนี้
ดูพายุมาลมก็แรงฝนก็ตก
ผมว่าจันเนี้ยหวานพอๆกับจันนั้นเลย
ใช่ใช่เมื่อวานพี่ก็ชิมจานนี้
ใช่ ไม่ไม่ได้อันนี้ซะมั่งผมว่าเก็บไว้กินเอง
อันนี้เก็บไว้กินเองสองจานเนี้ย
นะ
มีหนึ่งสองสามสี่จานที่คุณผู้ชมจองมานะครับ
โอเค
ไปดูใกล้ๆ
อืมมันสดชื่นอ่ะ
ให้คุณผู้ชมดูลูกใกล้ๆนะครับนี่
ยิ่ง
เหลือง เหลืองมากแล้วบางลูกก็แตก
อืม
กินลูกแตกๆก่อน
อ่า อืม
แตกแต่มันก็ไม่หลุดนะคุณผู้ชมแตกมันก็ยังอยู่นะติดอยู่แต่มันเพียงไม่สวยเท่านั้นแต่มันรสชาติมันก็หวาน
แค่เปลือก แตก อ่า
มันกับยิ่งแตกยิ่งหวานอ่ะ
มันแบบมันโดนน้ำฝนอ่ะมันเย็นอ่ะมันสดชื่นมากเลย
ไม่มันหิวคนมันหิว
อ้าวหิวอ่ะ
<laughs>
อืม อืมดูแตกๆสุดยอด
สุดยอดปะ หวานเจี๊ยบหวานกรอบ เมื่อวานพี่กินไป โหเยอะ
เนี่ยเล็มเล็มเฮหน่อย
มา มาสวนไม่ได้กินข้าวเลยคุณผู้ชม ช่วงนั้นมาสวนไม่ได้กินข้าวก็มีเงาะให้กินแต่ช่วงนี้ก็มีอินทผลัมให้กินอินทผลัมนี่มีประโยชน์เยอะนะ
ใช่ดีมากๆ
ทำให้เราแบบ อิ่มท้องแล้วก็คอไม่แห้ง
มันแบบน้ำตาลธรรมชาติอ่ะ
ใช่ครับ หวานกรอบ
อิ่มนานด้วย
มีไฟเบอร์สูง ท้องจะไม่ผูกใช่ป่ะ
ไปแล้ว
อืม แล้วที่สำคัญ ของเราปลอดสารนี่ดิวันนี้ก็มาอัปเดตครับผม มีคุณผู้ชมที่จองไว้ทักมาถามผมว่าอินทผลัมสุกหรือยัง ผมก็ยังเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มเข้าสีแล้วครับผมเริ่มเหลืองแล้วนะครับนี่เหลืองอลามเลยพวงอย่างใหญ่นะครับผม
ผมก็จะกินเรื่อยๆแล้วนะ
อืมน่าจะ ประมาณกี่โลละหกเจ็ดแปดโลได้เนาะ ได้ไหม
ถึง
หกหกโลเจ็ดโลได้ป่ะ
ถึงอยู่นะผมว่าถึง โอ้ยโอ้ยเกิน
ใหญ่อะ
เกือบสิบนั่นแหละ
โนนลองตุ้มดิตุ้มขึ้นมาเนี่ย
หนักหนักมากโอ้โห เกือบสิบอะผมว่า
<laughs>
แม่ลูกที่ตกข้างล่างนี่กินได้หมดใช่ไหมพี่เกม
ตกมันมันเปื้อนอ่ะดิเอาไปล้าง
มันตกมามา
ใช่
โอ้ยลม
เออลมดีนะ
อยู่สวนนี่ไม่เคยอดเลยนะ
ไม่อดอยู่สวนเรา
มีของกิน
อยู่สวนเรานี่ไม่อดนะคุณผู้ชม มีของกินเยอะแยะ จันนั้นนะจันนั้นหลังเนี่ยที่นนแต่งอ่ะ
อืม
หลังสุดนู่นนนแต่งอ่ะ
ไหน
เราไปดูสิ
ยังไม่ได้ชิมเลย
ที่ตัวเองแต่ง
แต่นี้ก็เป็นช้าเนี่ย
ช้า
โอ้โห อันนี้ก็ดกเหมือนกันอ่ะ
ไหน นั่นไง ที่นนแต่งไว้
จับปุ๊บตกเลย
เออ เพราะว่า
เดียลูกตกไงกินไง
มันนี่แล้วคุณผู้ชม มันเริ่มบางลูกมันก็สุก มาฝั่งนี้กันไม่เห็น หวานไปหวานเราไป
อืม
หวานเราไป ยังเหรอ
ยังบ่หวาน ยังจืดกว่า สองพวงนั่นเยอะเลย
เนาะ
หรือผมกินลูกเน่า <laughs> ไม่รู้เนี่ย
คุณผู้ชมที่ได้ไปอาจจะมีลูกแตกติดไปบ้างนะครับผม เนี่ย อาจจะมีลูกแตกติดไปบ้างนะครับ
ฝนตกเยอะมาก
แต่แต่ก็แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ลูกสวยๆเยอะนะครับ ลูกสวยๆพวงสวยๆเยอะ
ได้จับแล้วก็ต้องชิม
อืม หวานแล้วนะ
มันไม่สู้สองอันนั้นไง มันหวานแล้วแต่มันยังแบบ ไม่สู้สองพวงนั้นหวานกว่า
อืม อืม
หวานก็ แต่สู้อันนั้นไม่ได้
สิ้นเดือนตัดได้แล้วคุณผู้ชม นนไอ้มีดอยู่ไหน
เอาแบบ
ตัดไปบ้านสักนิดดิ
อ่ะกลับไปเหรอ
ตัดตัดไปบ้าน เลือกช่อที่สุกๆตัดไปบ้านหน่อย เอาไปกินดูหนัง
นั่น
นี่เอาพวงนี้ หวานๆนี่
ไหนเอาพวงไหน
เลือกที่มันสุกสุกทั้งพวง
แบบนี้ได้ไหม
หวานๆนี่เนี่ยนี่ตัด เออตัดไปไว้กินดูหนังคุณผู้ชม ช่วงนี้ติดละครครับ
เลือกมาเลย
เนี่ย
ติดละครแล้วเหรอ
ติดละครละ เลือกเลย ดูว่ามันเหลืองๆจัดๆอ่ะ ถือกล้องไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ ตัดยาวๆหน่อยจับจะได้ไปง่าย
ตกตก
โอ้ พวงนั้นมันยังไม่จัดเลยเนี่ยเขียวเลยเนี่ย เนี่ยที่เหลืองๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เดี๋ยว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 
โอ้โหพี่เกม
เอาตัด
เอามันนี่เลยเหรอ อืม
นี่เหลืองๆอย่างนี้
มา โอ้โห
ไป
แค่นี้ก็สุดยอดละ
โอเควันนี้ก็ มา เช็คนะครับผมว่า
ชิม
รสชาติของอินทผลัมของเรานะ หวานหรือยังเข้าสีหรือยังเข้าสีแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะครับรอให้มันหวานกว่านี้ก่อน
จะจัดหน่อย
ตอนนี้ก็บางจั่นก็ยังเขียวๆนะครับผมอันนี้เริ่มเข้าสีแล้วแต่แต่อันเนี้ยโอเคแล้วนะครับผม หวานกรอบแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมกับน้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมวันนี้อาจจะสีและแสง อาจจะไม่ค่อยดีนะครับผมไปเดี๋ยววันนี้ผมกับนนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
สวัสดีครับ
มาอัปเดตอินทผลัมครับ